ญี่ปุ่นสร้างสุดยอดอาวุธนี้ได้อย่างไร นี่คือหนึ่งในสุดยอดศาสตราวุธที่ถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทำให้ผู้ใช้นั้นดูทรงอำนาจมากที่สุดคาตานะหรือที่เราเรียกกันว่าดาบซามูไร ขั้นตอนในการสร้างดาบหนึ่งเล่มนั้นมีความซับซ้อนมาก ทุกขั้นตอนจะต้องทำด้วยมือ วิธีการสร้างดาบแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาหลายร้อยปี แต่การสร้างวัตถุดิบแบบทัทระเป็นวิธีการสร้างที่เก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี และสุดยอดวัตถุดิบจะถูกสร้างขึ้นที่นี่เพียงหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น ในการสร้างจะต้องใช้เหล็กบริสุทธิ์ผสมเข้ากับน้ำและทราย และเผาด้วยถ่านในอุณหภูมิที่เหมาะสมท้ายที่สุดจึงได้เหล็กคุณภาพสูงออกมา ก่อนจะกระเทาะวัตถุดิบและได้เหล็กที่มีเกรดคาร์บอนแตกต่างกัน นี่คือสิ่งที่ช่างตีดาบจะต้องดูให้ออก ก่อนที่จะนำไปตี ในการตีดาบนั้น ช่างตีจะต้องรู้การพับเหล็กอย่างไร เพื่อไล่สิ่งสกปรกและให้เกิดชั้นลวดลายที่สวยงาม ช่างจะต้องรู้ว่าสันกับคมนั้นจะต้องใช้เหล็กเกรดใด เพื่อให้เหล็กเกิดความแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ในเวลาเดียวกัน สุดท้ายจึงนำไปชุบแข็ง ในการลับคมดาบนั้นอาจจะต้องใช้เวลามากถึง หนึ่ง เดือน จึงจะได้ความคมและเหนียวพอ ที่จะสามารถตัดลูกกระสุนได้ โดยที่ดาบไม่มีรอยบิ่น เรียกได้ว่าการสร้างดาบนั้นจะต้องมีความรู้ทางเคมี และทักษะงานฝีมือ จึงจะสามารถสร้างสุดยอดอาวุธนี้ขึ้นมาได้